สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe ช่องที่รวมความมันความแรงและความเท่ของสองล้อจากทั่วโลก วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษจากแบรนด์อเมริกันระดับตำนานอย่าง Harley Davidson กับรุ่นใหม่ล่าสุด Harley Davidson Breakout 2025 Big Bike Style Cruiser ที่ถูกอัปเดตให้ดุดันขึ้น แรงขึ้นและหรูหรามากขึ้นกว่าเดิม Harley Davidson Breakout 2025 เป็นการกลับมาของรถ cruiser ตัวพ่อที่สายชอบสไตล์ chopper ต้องใจเต้นแน่นอน ด้วยดีไซน์ที่ยาวเรียบและทรงพลังเน้นความหล่อแบบดิบๆ ผสมความหรูหราในแบบอเมริกันแท้ เริ่มจากเครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจหลัก Breakout 2025 ใช้เครื่อง MilwaukeeEight 117 ขนาด 1,923 ซีซีแบบ V-Twin ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ให้กำลังสูงสุดถึง 105 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า 168 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 3,500 รอบต่อนาที ซึ่งบอกเลยว่าแค่บิดคันเร่งเบาๆ ก็สามารถสัมผัสถึงแรงดึงอันทรงพลังได้ทันที เสียงเครื่องยังคงเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์ที่คำรามแบบหนาหนาหนักหนักสะใจคนรัก cruiser แน่นอนในส่วนของระบบเกียร์ Breakout 2025 มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดที่ถูกจูนใหม่ให้การส่งกำลังราบรื่นขึ้น และตอบสนองเร็วขึ้นกว่ารุ่นเดิม ส่วนโครงสร้างเฟรมเป็นแบบ Softail ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการทรงตัวและความมั่นคงในการขับขี่ระยะไกล ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาด 49 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวซ่อนใต้เฟรม ปรับระดับได้ทำให้การขับขี่ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงแม้บนทางขรุขระสำหรับล้อก็โดดเด่นไม่แพ้กันล้อหน้า 21 นิ้ว และล้อหลัง 18 นิ้วพร้อมยางขนาดใหญ่แบบหนาเพิ่มความบึกบึนและเกาะถนนดีเยี่ยม ส่วนระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS มาตรฐานช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ไม่ว่าบนถนนในเมืองหรือทางไกลด้านดีไซน์ของ Breakout 2025 ต้องบอกว่า Harley Davidson ทำการบ้านมาดีมากตัวถังน้ำมันใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นถึง 18.9 ลิตรออกแบบให้ดูยาวและโค้งรับกับเส้นสายของเฟรมอย่างลงตัว ไฟหน้าเลดทรงกลมดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกทั้งคลาสสิกและทันสมัยในเวลาเดียวกันท่อไอเสียแบบคู่ปลายตัดเฉียงสีดำด้านดูดุดันสุดๆ และยังมีการตกแต่งด้วยโครเมียมบริเวณเครื่องยนต์และฝาครอบต่างๆ ให้ความรู้สึกหรูหราแบบพรีเมียม การนั่งขับก็สบายตามสไตล์ cruiser ด้วยเบาะทรงต่ำเพียง 665 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่อยากขี่บิ๊กไบค์แนวเท่ๆ แฮนด์จับทรงกว้างทำให้การควบคุมง่ายไม่เมื่อยแม้ขี่ทางไกลเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล LCD ฝังอยู่บนคอแฮนด์แสดงผลทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์และข้อมูลสำคัญครบถ้วนเพิ่มความล้ำและสะดวกต่อการมองในทุกสภาพแสงในส่วนของเทคโนโลยี Harley Davidson Breakout 2025 ยังมาพร้อมระบบ Ride Modes ให้เลือกปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ได้ตามสไตล์การขับขี่ทั้งโหมด Road Sport และ Rain รวมถึงระบบควบคุมแรงบิด Traction Control และระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การขับขี่ทางไกลสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อกับแอป Harley Davidson ผ่านบลูทูธเพื่อดูข้อมูลการขับขี่และสถานะของรถได้แบบเรียลไทม์ทางด้านสีสัน Breakout 2025 เปิดตัวมาทั้งหมด 4 สีได้แก่ Vivid Black Brilliant Grey Whiskey Fire และ White Onyx Pearl ซึ่งแต่ละสีบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์และบุคลิกของผู้ขับได้อย่างดี และแน่นอนว่าราคาก็อยู่ในระดับพรีเมียมสมกับความเป็นฮาร์เลย์โดยในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ 1,450,000 บาทถึง 1,550,000 บาทแล้วแต่สีและอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม ถือเป็นราคาที่แฟนแฟนฮาร์เลย์ยอมจ่ายเพื่อความเท่และเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของมันใครที่หลงใหลในสไตล์อเมริกันชอปเปอร์ต้องบอกว่า Breakout 2025 คือตัวเลือกที่ลงตัวที่สุดทั้งในแง่ของพลังความหรูหราและความเท่แบบเหนือระดับมันไม่ใช่แค่รถแต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพและจิตวิญญาณของนักบิดตัวจริงปิดท้ายกันหน่อยสำหรับใครที่ชอบสาย cruiser หรืออยากรู้ข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง BikeVibe ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดเกี่ยวกับโลกของสองล้อ ทั้งรีวิวรถเปิดตัวและข่าวสารใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับจาก BikeVibe แล้วพบกันอีกเร็วๆนี้